สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมานำเสนอศิลปะการแสดงเกี่ยวกับจังหวัดสงขลานะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะครับ คุณครูสมานนะครับ คุณครูสมานเป็นคุณครูสอนดนตรีนาฏศิลป์ของโรงเรียนสมานคุณนะครับ และยังเป็นประธานชมรมโนรานะครับของจังหวัดสงขลา ครับคุณครูสมานครับเรามาเริ่มคำถามแรกเลยนะครับ ขอตัวอย่างการแสดงของจังหวัดสงขลาหน่อยได้ไหมครับ
อ่านะครับ สวัสดีครับการแสดงของจังหวัดสงขลานะครับที่เป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เห็นได้เด่นชัดนะครับก็มีหนังตะลุงและก็โนราซึ่งเป็นการแสดงที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และก็เชิดชู
คำถามต่อไปนะครับ ที่มาและความสำคัญของการแสดงของจังหวัดสงขลานะครับ
ที่มาและความสำคัญนะครับเนื่องจากว่าโนราและหนังตะลุงนะครับเป็นศิลปะการแสดงที่บ่งบอกถึงวัฒนธรรมการแสดงพื้นบ้านซึ่งเป็นรากเหง้าของคนในจังหวัดหรืออาจจะพูดไปรวมถึงทั้งสิบสี่จังหวัดภาคใต้เลยก็ว่าได้เพราะว่าในอดีตยังไม่มีภาคบันเทิงที่เป็นการแสดงบุคคลส่วนใหญ่ประชาชนส่วนใหญ่ก็จะเสพความบันเทิงจากศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านมันก็เป็นสื่อที่ทำให้คนเนี่ยครับมารวมกลุ่มกันการแสดงส่วนใหญ่ในอดีตเนี่ยก็จะจัดแสดงกันในวัดไม่ว่าจะเป็นงานประเพณีต่างๆเนื่องจากว่าสามารถที่จะดึงดูดความสนใจของคนให้ไปสนใจการแสดงได้แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมที่ร่วมกันในสังคมนะครับที่จัดขึ้นมาถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้ครับจะมีการแสดงที่ทันสมัยหรือได้รับอิทธิพลมาจากต่างประเทศแต่การแสดงพื้นบ้านของเราก็ยังคงอยู่แล้วก็การแสดงทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับมันก็มีความสำคัญในตัวของมันเองอยู่แล้วเพราะว่ามันก็เป็นพื้นฐานดั้งเดิมเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
คำถามต่อไปนะครับ แรงบันดาลใจในการเป็นคุณครูดนตรีครับ
แรงบันดาลใจนะครับมันต้องต้องเกิดจากความชอบก่อนนะครับความชอบทุกคนนะครับจะต้องมีสุนทรียะหมายความว่าไม่มีใครรังเกียจเสียงเพลงและเสียงดนตรีนะครับใครที่ไม่ชอบเสียงเพลงและเสียงดนตรีนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่มีความแปลกไม่ไม่ไม่ค่อยมีใครไปกล้าพูดคุยถือว่าไม่ใช่เป็นคนปกตินะครับเพราะว่าเรื่องของดนตรีเรื่องของเสียงเพลงไม่ว่าจะเป็นดนตรีสากลหรือดนตรีพื้นบ้านการแสดงหน้าศิลป์การแสดงพื้นบ้านนะครับมันล้วนแล้วแต่ที่จะจรรโลงให้กับมนุษย์หรือทำให้คนเนี่ยครับมีความสุขไม่ว่าจะเป็นคลายความเครียดทำให้ผ่อนคลายทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ทำให้เกิดจินตนาการต่างๆเสียงดนตรีก็จะช่วยได้แล้วก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้สังคมเกิดความสงบสุขได้ครับ
คำถามต่อไปเลยนะครับ การแต่งกายของการแสดงศิลปะการแสดงของจังหวัดสงขลานะครับ
การแต่งกายนะครับเมื่อกี้ครูได้ยกตัวอย่างว่า การแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ก็มีโนราและหนังตะลุงเพราะฉะนั้นการแสดงของหนังตะลุงเนี่ยนายหนังก็สามารถแต่งตัวได้ตามอิสระแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนายหนังก็จะนุ่งผ้าสโลงแล้วก็ใส่เสื้อแขนสั้นอาจจะมีผ้าขาวม้าบ้างนะครับนั่นก็ไม่เยอะเรื่องการแต่งกายของหนังตะลุงเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการโชว์เงาผ่านแสงไฟผ่านจอผ้าขาวนะครับเรามาเน้นในเรื่องของการแต่งกายของโนราดีกว่านะครับการแต่งกายของโนราเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเพราะว่าส่วนประกอบที่สำคัญเนี่ยการแต่งกายมันก็มีหลายยุคนะครับตั้งแต่อดีตยุคกลางมาจนถึงยุคปัจจุบันนะครับก็ขอพูดในภาพรวมผู้ชมได้เห็นอยู่ในปัจจุบันนะครับก็จะเป็นชุดลูกปัดซึ่งลูกปัดโนราเนี่ยครับมันต้องใช้ความละเอียดต้องใช้ฝีมือในการประดิษฐ์ประดอยในการทำต้องร้อยทีละเม็ดไม่สามารถที่จะทำกับเครื่องจักรได้มันก็จะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่พิเศษชนิดหนึ่งไม่เหมือนการแสดงอื่นๆที่ใช้ผ้านะครับออกมาทำเป็นเครื่องแต่งกายแต่ของโนรานะครับใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นใช้ลูกปัดส่วนหัวสุดเนี่ยครับที่สวมเนี่ยเรียกว่าเซอร์เซอร์นี่ก็ทำมาจากไม้ทองหลางไม้ยอแล้วก็มีการลงลักปิดทองแล้วก็ใช้ฝีมือของคนในท้องถิ่นซึ่งเป็นภูมิปัญญาส่วนในตัวของลูกปัดนะครับก็จะใช้การร้อยเป็นลูกปัดพลาสติกนะครับในปัจจุบันและก็ที่ทันสมัยสุดๆเลยก็จะมีการนำคริสตัลเข้ามาผสมผสานเพื่อให้เกิดความแวววาวเมื่อมันกระทบกับแสงไฟแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเมื่อพูดถึงโนราเนี่ยผู้ชมหรือผู้ที่ต้องการได้ข้อมูลหรือได้ความรู้นะครับก็จะเห็นในสื่อต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นการแต่งกายก็จะเน้นสีสันที่ที่มันไปแสดงแล้วเจอแสงไฟแล้วทำให้สีของชุดเนี่ยมันไม่ drop ลงนะครับนี่ก็คือเป็นชุดที่เป็นเอกลักษณ์หมายความว่าใส่ชุดโนราเนี่ยดูรู้เลยว่าเป็นโนราและก็เป็นของภาคใต้
ในปัจจุบันนี้นะครับคุณครูคิดว่าการแสดงโนราหรือหนังตะลุงยังเป็นที่นิยมอยู่หรือไม่ครับ
การแสดงโนราและหนังตะลุงในปัจจุบันนะครับก็ได้รับความนิยมและก็มั่นใจได้ว่าจะไม่สูญหายเพราะว่าทางยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนโนรานะครับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของมวลมนุษยชาติที่จับต้องไม่ได้ทีนี้ศิลปินก็ตื่นตัวไม่ว่าจะเป็นโนราหรือหนังตะลุงก็ตื่นตัวนะครับโดยเฉพาะโนรานะครับเกิดความตื่นตัวแล้วก็มีการพัฒนาปรับปรุงการแสดงให้ทันกับโลกยุคปัจจุบันให้ทันสมัยอยู่เพื่อที่จะครองใจของแฟนๆหรือแฟนคลับแล้วก็ทำตลาดให้การแสดงโนราเนี่ยครับอยู่ได้เพราะว่าการผู้ที่แสดงโนราหรือตัวโนราเองนะครับสามารถยึดเป็นอาชีพได้เลี้ยงครอบครัวได้แล้วก็คนในยุคปัจจุบันนะครับเมื่อมันมีสื่อทันสมัยไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตดูจาก YouTube ก็จะมีการเผยแพร่ออกไปในวงกว้างทำให้คนทุกรุ่นทุกวัยได้รับชมศิลปะแขนงนี้เพราะฉะนั้นยังมั่นใจอยู่นะครับว่าการแสดงโนราหรือหนังตะลุงนะครับยังได้รับความนิยมในปัจจุบันครับ
คำถามต่อไปนะครับผมตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันศิลปะมีการปรับของจังหวัดสงขลาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่
ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับ การเปลี่ยนแปลงย่อมมีนะครับที่อยู่ได้เพราะมีการเปลี่ยนแปลงการแสดงนะครับโดยเฉพาะการแสดงทางด้านศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับที่ผมได้ยกตัวอย่างมาไม่ว่าจะเป็นหนังตะลุงหรือโนราถ้าไม่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงน่าจะอยู่ไม่รอดแต่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนามีการสร้างสรรค์มันก็เกิดจากภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นของตัวศิลปินเองเพราะว่าโลกยุคปัจจุบันมันเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนผู้ชมก็เปลี่ยนนักแสดงก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้นการปรับตัวนะครับการเปลี่ยนแปลงนี่คือการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันยกตัวอย่างง่ายๆเช่นอดีตนะครับการแสดงเนี่ยเราไม่ได้แสดงบนเวทีโดยเฉพาะการแสดงโนรานะครับแสดงบนพื้นดินยังไม่มีเวทียกขึ้นมาจากระดับพื้นนะครับหลังจากนั้นก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ยุคโนราเติมวินว่าก็มีการยกพื้นเวทีขึ้นมาเพื่อให้มันทันสมัยและให้ผู้ชมได้ดูอย่างกว้างขวางและทั่วถึงเพราะว่าถ้าเกิดว่านักแสดงแสดงอยู่บนพื้นผู้ชมนั่งกันหลายคนคนข้างหลังก็จะไม่เห็นเพราะคนข้างหน้าบังแต่ด้วยแนวคิดด้วยการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำให้มีการสร้างเวทีขึ้นมาที่ยกระดับจากพื้นเนี่ยขึ้นมาประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบหรือสองเมตรทำให้ผู้ชมนะครับได้อรรถรสในการชมหลังจากนั้นความนิยมมันก็เพิ่มขึ้นปัจจุบันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีการพัฒนามาจากอดีตนะครับเพราะฉะนั้นทุกศิลปะทุกแขนงทุกเรื่องราวนะครับในโลกปัจจุบันล้วนแล้วที่จะมีอดีตและที่มาอยู่ได้ถึงปัจจุบันนี้เพราะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับนั่นคือการปรับตัวนั่นเอง
คำถามสุดท้ายสำหรับครูสมานนะครับผมศิลปะการแสดงของชาวสงขลานะครับสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างครับ
ศิลปะการแสดงนะครับโดยเฉพาะโนราหนังตะลุงนะครับเราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เนื่องจากว่าคนที่ได้รับการฝึกนะครับสามารถนำมาประกอบอาชีพได้สองสามารถนำไปเป็นความสามารถพิเศษได้และที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะคนที่มีเชื้อสายบรรพบุรุษเป็นโนราบรรพบุรุษเป็นหนังตะลุงมาก่อนนะครับนำมาใช้ในชีวิตประจำวันโดยยึดเป็นที่ยึดเหนี่ยวเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตทางจิตใจเพราะว่าโนราและหนังตะลุงนะครับเป็นการแสดงที่มีความเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์นะครับเรื่องไสยศาสตร์มีการนับถือบรรพบุรุษแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามองในมุมของทางวิทยาศาสตร์นะครับนั่นก็คือเป็นอุบายของคนสมัยก่อนที่ทำให้ลูกหลานนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีเชื้อสายและก็ให้ลูกหลานนะครับมีความกตัญญูเหมือนกับเทศกาลเดือนสิบนะครับเทศกาลเดือนสิบเราไม่สามารถพิสูจน์รู้ได้เลยว่าบรรพบุรุษของเรากลับมาเราก็ไม่เห็นแต่เราเชื่อว่ามีลูกหลานไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนตำบลไหนก็ต้องกลับมาเพื่อทำบุญให้กับบรรพบุรุษโนราหนังตะลุงก็เช่นเดียวกันก็นับถือครูหมอก็เรียกว่าครูหมอตายายหรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเป็นวิญญาณเมื่อเรามีการบูชาลูกหลานก็จะต้องมาให้ครบนั่นแหละครับทำให้เป็นการปลูกฝังให้กับคนรุ่นใหม่หรือเยาวชนรุ่นใหม่นะครับที่มีเชื้อสายเกิดความกตัญญูรู้ถึงพระคุณของบรรพบุรุษแล้วก็เราก็สามารถใช้วิชาศิลปะการแสดงเนี่ยครับไปประกอบอาชีพเหมือนที่กล่าวมาแล้วข้างต้นได้ครับ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณคุณสมานนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์สำหรับความรู้ที่มีค่านะครับทางเราหวังว่าความรู้ที่คุณครูให้ไปจะเป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายนะครับขอบคุณครับ